สวัสดีค่ะหมอเอิ้นพิยดา Unlocking Happiness นะคะ ตอนนี้เราเจอกันใน Happy DIY ความสุขง่ายๆ ที่เราทำได้เองนะ วันนี้นะคะเราจะคุยถึง 5 ทักษะสำคัญนะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะมีความสุขนะแล้วก็ประสบความสำเร็จบนโลกที่เปลี่ยนแปลงและไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอยู่ตลอดเวลาค่ะ ทุกคนเห็นพ้องต้องกันใช่ไหมคะว่าตอนนี้เนี่ยเราใช้ชีวิตกันยากขึ้นนะ ไม่ว่าเราจะทำงานอะไร ไม่ว่าตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ หรือไม่ว่าตอนนี้นะเราจะอยู่ในบทบาทหรือหน้าที่ตำแหน่งไหนก็ตามนะคะ เพราะว่ามันมีหลายๆอย่างที่เราไม่สามารถที่จะกำหนดแล้วก็คาดการณ์ได้นะแล้วก็เราก็อยู่ในการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา อย่างเช่น ตอนนี้เราก็ยังไม่รู้เลยนะว่าเจ้าโควิดเนี่ยมันจะกลับเข้ามาหาเราอีกเมื่อไหร่ใช่ไหมคะ จะล็อกดาวน์อีกไหมนะในเรื่องของ ความคุกรุ่นของสังคมตอนนี้จะเป็นยังไงนะคะ รวมถึงช่องว่างระหว่างวัยของเรากับคนที่บ้านและของเรากับคนที่ทำงานด้วยและเนี่ยไม่ว่าเราจะอยู่ในบทบาทไหนค่ะ ความทุกข์เท่ากันหมดเลย อย่างสมัยก่อนนะถ้าเกิดว่าเราทำงานบัญชีเนี่ยการที่เรามุ่งมั่นอุตสาหะทำงานบัญชีนะมีทักษะในงานบัญชีก็อาจจะพาให้เราเอาตัวรอดได้นะคะ หรือเราเป็นเจ้าของธุรกิจเนาะการที่โอ้โหเรามีเรื่องของความคิดในเชิงธุรกิจที่ดีรู้ในเรื่องของธุรกิจตัวเองเท่านั้น ก็อาจจะพาให้ธุรกิจของเราเนี่ยรอดพ้นมาได้นะแต่ตอนนี้เนี่ยเหมือนมันไม่พอแล้วนะเพราะว่าตอนนี้มันเป็นช่วงที่เราเองเนี่ย จะต้องใช้ผู้คนให้ถูกต้องตามศักยภาพ เพราะเราไม่รู้หรอกค่ะว่า ธุรกิจของเราเนี่ยกำลังจะประสบปัญหาเมื่อไหร่งั้นการที่เราจะเริ่มต้นการบริหารจิตใจผู้คนรอบข้างของเราให้ มีความสุขไปพร้อมกันเนี่ยคนแรกที่เราต้องหันกลับมาบริหารก่อนเลย นั่นคือตัวเราเองจ้า และนี่เป็น 5 ทักษะที่เราควรเรียนรู้ไว้บริหารใจตัวเองก่อนไปบริหารใจคนข้างๆนะ ทักษะที่1นะคะ นั่นก็คือเรื่องของ self awareness ค่ะพูดเรื่องนี้บ่อยมากๆเลยนะ self awareness เนี่ยเป็นหน้าต่างสำคัญที่จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจและดูแลจิตใจตัวเองได้เบื้องต้น เราลองเช็คนะว่าเรามี self awareness หรือความตระหนักรู้ของตัวเองหรือเปล่านะคะ เราเคยถามตัวเองไหมว่าเฮ้ยวันนี้ฉันรู้สึกยังไงนะ วันนี้ฉันกำลังคิดอะไรอยู่ หรือตอนนี้ฉันกำลังทำอะไรอยู่ เพราะฉะนั้นการที่เรารู้ว่าเราทำอะไรอยู่เนี่ยแหละค่ะ ก็จะทำให้เราเนี่ย ไม่เผลอทำพฤติกรรมที่เป็นอัตโนมัตินะคะมันเพราะว่าผู้คนเนี่ยเรามักจะมีปัญหากับอะไรเรารู้ว่าเราจะทำอะไรแต่เราก็ไม่ทำใช่ไหมอย่างเช่นเรารู้ว่าออกกำลังกายดีนะแต่เราก็ไม่ทำเรารู้ว่าเราต้องมีระเบียบวินัยเราต้องตื่นแต่เช้าแต่เราก็ตื่นไม่ได้ใช่ไหมคะหรือบางทีเรารู้ว่าไอ้นี้ไม่ควรทำนะอย่างเช่นการลงอารมณ์กับลูกน้องการลงอารมณ์กับคนที่บ้านนะคะ แต่เราก็เผลอทำแล้วสุดท้ายก็มานั่งเสียใจแหมอันนี้จะเป็นภาวะที่ทำให้เราเนี่ย รู้สึกนะห่อเหี่ยวใจและก็ไม่มีพลังงานงั้นการที่เราเห็นตัวเองก่อนค่ะโอ้ตอนนี้ฉันเศร้านะ ตอนนี้ฉันกังวลนะตอนนี้เฮ้ยฉันกำลังคิดตัดสินลูกน้องคนนี้อยู่นะว่าเขาไม่ดีเลยนะคะนั้นการเห็นความคิดแล้วก็อารมณ์ของตัวเองแบบนี้แหละค่ะมันจะทำให้เราเริ่มรู้ว่าอะไรนะที่เราควรจะต้องดูแลและจัดการในตัวเราเองทักษะที่2นะคะนั่นก็คือเรื่องของ self regulation ค่ะหรือว่าการควบคุมอารมณ์ความคิดของตัวเองค่ะทำไมเราต้องมีเรื่องนี้เนาะก็ต้องบอกว่าเราเองนะคะเวลาเราจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยเราก็คงจะมีเป้าหมายที่เราอยากจะไปเราอยากจะเป็นใช่ไหมอย่างเราเป็นแม่เนี่ยเราก็อยากเป็นคุณแม่ที่ดีใช่ไหมเราทำงานเนี่ยสมมติเราเป็นหัวหน้างานเราเป็นผู้จัดการเราก็อยากเป็นหัวหน้างานเป็นผู้จัดการที่ดีนะคะในระหว่างเส้นทางที่เราอยากเป็นอะไรที่เป็นเป้าหมายและเป็นสิ่งที่ดีนะคะในระหว่างทางนั้นนะคะไม่มีหรอกค่ะที่เราจะไม่เจอปัญหาแล้วก็อุปสรรคอะไรเลยและเวลาที่เราเจอปัญหาหรืออุปสรรคหรือความขัดแย้งเนาะไม่ว่าจะเป็นขัดแย้งกับตัวเองหรือขัดแย้งกับคนอื่นเนี่ยมันก็มักจะนำพาอารมณ์และความคิดในด้านลบกลับมาสู่เราค่ะและอารมณ์และความคิดในด้านลบนี่แหละค่ะถ้าเราเนี่ยไม่มีทักษะในการที่จะดูแลและจัดการมันนะคะรับรองว่ามันดูดพลังของเราไปมหาศาลเลยและมันอาจจะส่งพลังงานนะอย่างเช่นความโกรธนี้นะพลังความโกรธนะก็จะแผ่ซ่านไปทั่วทั้งบ้านนะหรือทั่วทั้งองค์กรเลยทีเดียวนะคะดังนั้นค่ะการที่เราเนี่ยมาฝึกจัดการนะความคิดหรืออารมณ์ทางด้านลบนะอย่างเช่นเศร้าเราจัดการความเศร้ายังไงนะโกรธเรามาจัดการความโกรธยังไงนะกังวลเราจัดการความกังวลของตัวเองยังไงนะแล้วการจัดการได้เนี่ยค่ะสิ่งตามมาคือเราจะกลับมามีความเป็นปกตินะหรือที่เรียกว่าเราก็จะมีสตินั่นเองนะแล้วสตินี่แหละค่ะจะทำให้เรานะคะสามารถที่จะจัดการแล้วก็ดูแลคนตรงหน้าได้ในทิศทางที่ถูกต้องค่ะไม่งั้นน่ะลงเหวกันทั้งคู่นะอย่าหาว่าไม่เตือนทักษะที่3นะคะนั่นก็คือเรื่องของการรักษาแรงจูงใจค่ะหรือ motivation นั่นเองนะอย่างที่บอกนะคะว่าเวลาที่เราจะเดินไปยังเป้าหมายที่เราอยากจะไปเนี่ยนะเราเจออุปสรรคแน่นอนอยู่แล้วเนาะแล้วสิ่งที่จะทำให้เรานะคะมีความสุขแล้วก็เพลิดเพลินไปกับเส้นทางเดินได้ นะนั่นก็คือการที่เรามีแรงจูงใจใช่ไหมคะเหมือนกับว่าเราตื่นขึ้นมาเนี่ยนะเราลืมตานะโอ้ถ้าเกิดเรามีแรงจูงใจว่าแหมวันนี้ฉันจะลืมตาตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะทำอะไรให้ใครและสิ่งที่ฉันทำมันจะมีความหมายยังไงนะคะสิ่งเหล่านี้คะมันจะทำให้เรามีความสนุกสนานมีความเพลิดเพลินมีความสุขในระหว่างเส้นทางของการเดินทางไปยังเป้าหมายที่เราอยากจะไปหรือเป้าหมายที่เราอยากจะเป็นค่ะทักษะที่4นะคะนั่นก็คือเรื่องของการเห็นอกเห็นใจค่ะหรือ empathy empathy เนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่เราเห็นอกเห็นใจเห็นนะย้ำอีกครั้งเห็นนะคะไม่ใช่เป็นถ้าเกิดเราเนี่ยเป็นหรือเรียกว่า sympathy เนาะอย่างเพื่อนเศร้าเนี่ยโอ้เราก็เศร้าไปกับเพื่อนเลยเนี่ยความเศร้าเกิดขึ้นเป็น2เท่าเลยทีเดียวนะคะช่วยกันไม่ได้นะสมมุติว่าเราเห็นคนโกรธเนี่ยเราเป็นคนโกรธอีกคนนึงเนี่ยเราก็ช่วยเขาไม่ได้นะแต่ว่าการที่เราเห็นค่ะอ๋อเราเห็นว่าเขาเศร้านะเราเห็นว่าเขาโกรธนะเราเข้าอกเข้าใจสิ่งที่เราเห็นได้เขามีสิทธิ์ที่จะเศร้านะเขามีสิทธิ์ที่จะโกรธนะเหมือนที่เราเคยเศร้าเหมือนที่เราเคยโกรธสิ่งที่ดีงามที่เกิดขึ้นนั่นก็คือการที่คนคนนั้นค่ะเขาจะรู้สึกว่าเราเป็นคนคนหนึ่งที่เขาไว้เนื้อเชื่อใจได้เวลาที่ใครคนหนึ่งรู้สึกว่าฉันไว้เนื้อเชื่อใจคนนี้ได้นะฉันอยู่กับคนนี้แล้วปลอดภัยนะเขาก็จะพร้อมค่ะพร้อมที่จะเป็นตัวเองความเป็นตัวเองที่ดีมากๆที่จะเกิดขึ้นก็คือเขาจะกล้าใช้ศักยภาพของตัวเองค่ะเวลาที่เขาอยู่กับเราเวลาที่เขาร่วมงานกับเรานะคะเวลาที่เขาสนทนากับเราเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่เป็นตัวของตัวเองและพร้อมที่จะใช้ประโยชน์และศักยภาพของตัวเองเพื่องานของเราค่ะนั้นการที่มีความเห็นอกเห็นใจนะถ้าเจ้านายนะเห็นอกเห็นใจลูกน้องนะและทีมงานเห็นอกเห็นใจกันแหม ที่ทำงานนั้นน่าอยู่ไหมคะน่าอยู่มากพ่อแม่เห็นอกเห็นใจลูกลูกเห็นใจอกเห็นใจพ่อแม่ครอบครัวนั้นน่าอยู่ไหมคะโหยน่าอยู่จังเลยค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เห็นอกเห็นใจกันเป็นยังไงคะ ทำไมทำไมนะทำไมทำไมทำไมโอ้โหทำไมเต็มไปหมดเลยเวลาเกิดคำว่าทำไมใจเป็นยังไงคะ ทำไมมันโกรธแล้วเนี่ยเราก็จะเกิดความรู้สึกนี้ได้นะคะงั้นความเห็นอกเห็นใจเลยเป็นทักษะสำคัญค่ะฝึกได้นะถ้าวันนี้เรายังรู้สึกว่า เรายัง ไม่ได้เห็นอกเห็นใจมาถึงทักษะที่5นะคะทักษะสุดท้ายแล้วนั่นก็คือเรื่องของ social skill ค่ะหรือทักษะทางสังคมนะคะสิ่งนี้ทำไมถึงสำคัญมากๆเลยนะเพราะว่าบางทีตั้งแต่ต้นมานะเราเนี่ยเริ่มรู้จักตัวเองมากขึ้นใช่ไหมคะ แต่พอรู้แล้วนะว่าฉันกำลังคิดยังไงฉันกำลังรู้สึกยังไงนะแต่เราไม่สามารถที่จะสื่อสารสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เรารู้สึกได้นะคะสุดท้ายเราอาจจะกลับไปเป็นคนที่เก็บกดเนาะหรือเก็บความทุกข์ความไม่ได้ดั่งใจไว้คนเดียวนะคะหรือเราเนี่ยอาจจะรู้ว่าเรามีศักยภาพอะไรแต่ถ้าเราไม่มีทักษะในการสื่อสารนะคะเราก็จะไม่สามารถที่จะหาพื้นที่หรือหาโอกาสในการที่จะใช้ศักยภาพของตัวเองได้นะคะดังนั้นเนี่ยทักษะในเรื่องของการสื่อสารนะและการบริหารความสัมพันธ์จึงเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะคะมันไม่ได้สำคัญมากแค่มันจะทำให้เราทำอะไรแล้วสำเร็จแต่มันยังเป็นองค์ประกอบที่สำคัญค่ะถ้าตราบใดเนี่ยที่เรายังมีชีวิตอยู่ร่วมกับผู้คนการที่เรามีทักษะในเรื่องของการสื่อสารและการบริหารความสัมพันธ์เป็นสิ่งที่เราน่าเรียนรู้มากๆและนี่ก็คือ5ทักษะสำคัญที่จะทำให้เรานะกลายเป็นผู้บริหารจิตใจนะบริหารจิตใจตัวเองได้บริหารจิตใจคนรอบข้างได้นะคะและความสุขแล้วก็ความสำเร็จเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ง่ายมากนะ บางทีโลกใบใหญ่ๆของเราเนี่ยมันหมุนเร็วมากพอแล้วนะคะโลกภายในของเราเนี่ยอาจจะต้องหมุนช้าลงเพื่อที่จะทำให้เรามีฐานมั่นของใจนะคะดังนั้นเนี่ยเมื่อไรก็ตามค่ะมรสุมในชีวิตเนี่ยมันเข้ามามากมายแค่ไหนนะคะเราก็จะเป็นดังเหมือนต้นไผ่นะที่สามารถที่จะลู่ตามลมได้แต่ในขณะเดียวกันนะคะรากฐานของต้นไผ่ก็ยังคงฝังแน่นและแข็งแรงอยู่เสมอถ้าเกิดว่าใครนะคะได้ข้อคิดดีๆนะหรือได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะกด subscribe like share ให้หน่อยนะคะถ้าเกิดว่าอยากให้หมอเอิ้นนะมาแชร์เรื่องอะไรหรือเทคนิคอะไรนะคะที่จะทำให้ชีวิตแล้วก็การทำงานหรือความสุขของคุณเนี่ยมันมีเพิ่มมากขึ้นก็ลองทักทายกันเข้ามาดูในคอมเมนต์นะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ต้องสวัสดีนะคะบ๊ายบาย